ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นะครับก่อนมารับชมคลิปเนี่ยนะครับมีความในใจจะบอกนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมสองคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ผิดพลาดถึง2ครั้ง2คราวไม่ว่าจะเป็นคลิปล่าสุดนะครับที่นูสโตนเนี่ยสามารถใช้เพื่อนได้นะครับหรือว่าเป็นคลิปก่อนล่าสุดเนี่ยที่กดไอเทมแยกล่างเนี่ยแล้ว rune จะไม่หายแล้วนะครับวันนี้ผม ขอกราบทุกคนอย่างสุดซึ้งนะครับผมก้มกราบเลย <laughs> ถ้าผมเปิดหมวกเนี่ยความจริงใจมันจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเปิดหมวกให้ดูไม่ได้จริงๆนะครับไม่ใช่นั้นปิวแน่ <laughs> ว้าวโอเคไปดูเกมต่อดีกว่านะออกก่อน <laughs> เกมนี้ซื้อมานานแล้วนะครับแต่ว่า มันไม่มีคนให้เล่นออนไลน์ด้วยครับเซิร์ฟตีกับบอทนะโอเคครับก็สวัสดีเพจได้ที่เพจ Facebook นะครับคอมเมนต์ได้ดีแมท9ตัวไปที่รูปประจำตัวเพจนั่นเองนะครับ มาเข้าสู่เกม วันนี้อยู่กับอีโร่ฟาโลนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่า HoN ตั้งแต่มีมา10ปีไม่เคยมีโปร แต่วันนี้มีของแท้นะครับของแท้แน่นอนโปร 2020 นะครับไม่รู้ว่าไม่เรียกว่าโปรไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับกับฮีโร่ฟาโลนะครับ โปรหรือบั๊กอันนี้ไม่รู้ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับผม สลับ มาดูว่าโปรยังไงใช้อะไรบ้างนะฮะ ออกไอเทมแอปเปิลทองคำมานะครับ มาดูว่าจะเป็นเช่นไร อันนี้ผมบอกก่อนนะไม่รู้นะว่าโปรหรือบั๊กนะก็ให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็ ช่วยกันตัดสินใจนะครับ มาดูว่าโปรนี้คืออะไร ฟึบ ดูนะเนี่ยไอ้เฮียแม่งเดินขึ้นไป ได้เฉยเลยอ่ะดูดิแม่งเดินทะลุอย่างกับแรมเพจดูดิโคตรเกรียนดูครับดูครับโอ้โหเดินไปอ้อมหลังป้อมครับโปรหรือเปล่า ไอเทมอะไรก็ไม่เห็นได้กดเลยก็มีไอเทมมีไอเทมปกตินะครับมีกัดไม้ยาแดงยาฟ้านะครับ มีโล่นะครับแล้วก็มีแอปเปิลทองคำดูดิครับทุกคนอย่างนี้ไม่เรียกโปรเรียกอะไรครับเดินทะลุทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมโอ้โห ก็ดูกันไปจนจบเกมแล้วกันว่ามันจะใช้ความเกรียนนี้ทำอะไรบ้างนะฮะ ดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันครับติดตามไม่ต้องนะครับแสน sub พอ <laughs> โลไม่ได้ล้าน sub ไปก็ไร้ค่า โอเคก็ มันก็แอบไปปวดหลังตีหลังอะไรประมาณนี้ ตีไปตีตีตีอ๋อตีไม่ได้ครับเลือดเด้ง นะฮะเลือดเด้งมันมีระบบกันตุ๋ยอยู่
ศัตรูหายไป
ฮีโร่ฝั่งฟาโรนะครับมีมาดอนนะฮะวิสเลกันเบดแล้วก็ด็อกเตอร์ครับฝั่งตรงข้ามมีพาแลกแรมเพจฟินโง่ๆนะครับ มังกรนะครับแล้วก็เฟส ตีเอาอะไรมึงตีเอาอะไร นะ
ศัตรูหายไป
ตีเอาอะไรเนี่ย มันก็นี่ฮะ skill ก็คือมันยังไม่ได้อัพอะไรนะ นี่ตีตีตี ไงข้างล่างอ่ะมังกรอยู่ตัวเดียวเหรอแรมเพจรอแก๊งกลางนะครับผมพาแรกด็อกเตอร์ยืนกลางด้วยกันนะครับ เลนบนเป็นวิสเลคนเดียวครับฟาโรแม่งมันอยู่ตรงนี้ไม่รู้ทำอะไร นะครับ มันทำอะไรอ่ะตีก็ไม่เข้าอ่ะตีทำไมอ่ะตีเรียกแขกเหรอ นะก็ดูไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันมีอะไรเดี๋ยวคอยดู นะฮะโอเค ไปไหนไปไหน ไปไหนมึงทำอะไรกูไม่เข้าใจเลยมึงไปตีเพื่ออะไรอ่ะฮะมึงจะโอ้โหจะปงจะโปแต่ควายฮะเหมือน มึงสู้กับใครก็แพ้ไอ้เหี้ยมึงมีเรือดำน้ำแต่มึงโง่ <laughs> ไม่ใช่ ล้อเล่นล้อเล่น
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
<laughs> มันโปแล้วมันไปตีแมงหลังอ่ะใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อยดิ เรียบร้อยครับตรงกลางโอ้โหพาแลกแตกครับผมขนาดแรมเพจไปแก๊ง มายังไงจังหวะนี้ตี ตีเอ้ยได้วะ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 โอ้โหตายครับผม วิเลตันสวยอยู่เรียบร้อยเก็บฟินไม่ได้ยังไงเฮกเฟดไปครับตี ตี ตี โอ้ยยืนบวกกันว่ะวิเลถอยกันเว้ยวิเลอันแน่ดูดมานาไอ้ยะ ดูดมานาครับเฟดมีโพสพายแล้วเกี่ยวไปครับจังหวะนี้แล้วทีเดียวโอ้โหแลมเพจล็อกมาครับ เรียบร้อยเสร็จแลมเพจครับผม ยังไง มาดูว่ามันจะใช้ โปรใช้ผมเรียกว่าโปรแล้วกันผมว่าน่าจะใช้โปรไม่น่าจะใช้บั๊กเพราะว่าคนก็เล่นฟาโลเยอะนะ ไม่เห็นใครทำอย่างนี้ได้เลย
ศัตรูหายไป
เห็นไหม มันนึกขึ้นมาได้แบบอย่างนี้เลยนะ
ศัตรูหายไป
หรืออาจจะเป็นบั๊กวะมันก็ไม่เห็นกดหาอะไรเลยนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยครับผม เวล1ครับ slow ฟินไปครับ skill 1 body block body block วิเลเฮกสวยตี ตีเรียบร้อยวิสเลได้ kill ครับตอนนี้สกอร์4เท่านะครับผม แต่ว่าโปรนี้มันอาจจะไม่ ได้เกียนมากหรือเปล่าหรือว่าแล้วแต่การใช้งาน ไม่ได้อาจจะแบบ มันอาจจะไม่ได้ทำให้ได้เปรียบอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับ มันแค่เดินบนแง่ได้เหรอ แต่ก็มันต้องดูเรื่อยๆครับดูให้จบว่ามันเอาไอ้สิ่งนี้ ไปสร้างเกมหรือว่าส่งผลต่อเกมมากขนาดไหนครับแต่ว่าตอนนี้ที่มันทำเนี่ยยังไม่ได้ส่งผลอะไรสักเท่าไหร่นะ หรือว่ามันบั๊กเป็นจุดวะ เนี่ยแบบมาตรงนี้ขึ้นได้แต่ว่าเมื่อกี้มันก็เดินมางี้นะ ลากคีปมาตีเหรอเอาตีคีปไม่ได้ ตี <laughs> คีปไม่ได้ก็คือแบบทำแบบตรงๆนะทำแบบไม่กลัวใครเห็นเลยนะแบบไม่ได้แอบทำนะ ฟาร์มได้อันนี้ถือว่าสร้างประโยชน์ให้ตัวเองแล้วนะฮะตีข้างบนอย่างนี้นะครับ creep ตีเราไม่ได้เราตี creep ได้ Rampage บอกไปไงวะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันมี Rampage ไงคือมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย creep เห็นมันสามารถไปได้เว้ย อาจจะพลาดตรงที่มี Rampage สามารถล็อกมาเอาเองได้นะ ดูมันก็ขึ้นปุ๊บ ขึ้นได้เลยนะฮะตอนนี้มังกรมา <laughs> มังกรมาแล้วไอ้เย้ยมันขึ้นไปทำไมขึ้นไปตี
ศัตรูหายไป
มัน ตีเขาไม่ได้แต่เขาตีเราได้ Rampage ล็อกมาครับจังหวะนี้
ศัตรูหายไป
พยายามจุกหนีครับ <laughs> พลาดที่มี Rampage นอนรอแล้วฮะยังไงส่วนไปอุ้ยได้คิวด้วยเหรอเฮ้ยทีเดียวใครได้ก่อนเรียบร้อยได้คิวแล้ว warp กลับบ้านนะผม ได้อยู่ได้อยู่
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ตอนนี้พลาดที่มี Rampage ก็สมมติมันหลบมุม Rampage ก็ล็อกตามได้แต่ดีว่าด็อกเตอร์อยู่ฝั่งตรงข้ามนะด็อกเตอร์อยู่ฝั่งเดียวกัน ดีที่ด็อกเตอร์อยู่ฝั่งเดียวกันนะถ้าด็อกเตอร์เป็นของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ด็อกเตอร์สามารถล้วงเข้าไปเอาได้นะครับแต่ว่าตอนนี้พาแหลกก็สามารถล้วงไปได้เหมือนกันหรือว่าเฟดก็สามารถเข้าป่าไปเอามันได้เหมือนกันนะ อาจจะแบบจับมาตา จับมาตาผิดอะไรประมาณนี้ไปจับตาที่ฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถ เดินป่าเดินหลังเดินเนินได้เหมือนกันนะครับผม ยังไงฮะรอจังหวะเดินไปวิสเลตันโอ้โหตันไม่ถึงครับ มีการติ๊กต้องการฟิน skill 3ไปโดนด็อกเตอร์ดิฟมาแล้วทีเดียวเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับเสร็จด็อกเตอร์ฮะ ตอนนี้เหลือฟินด็อกเตอร์ดูดมาแล้วป้อมตีโอ้โหตายครับผมฟาโลมาขังเพื่อน warp ขอบคุณมากเพื่อน <laughs> ฟินบอกรวย รวยมังกร <laughs> ตายมังกรไม่ warp มาฟาโลตาย3-2 รอง 5-1 ตายยังเขียดนะครับมังกร warp มาฟาโลรอดเฉย <laughs> เอาเมื่อกี้ยังไงก็ตายป้อมตี 2-3 ทีไม่รอดแน่นะเพราะฟินอาจจะรอดด้วย เอากัดไม้ไปขังครับผม เฮ้ยโอ้โหพ่นไฟและ warp กลับบ้านแล้วอู้หูรอด <coughs> วิเซยังไงวิเซ ออกเป็นโซแท็บครับ เฟดเกี่ยวไปฟินซูมให้จึกเรียบร้อย เสร็จฟิน แต่นี้มันอาจจะแพ้ก็ได้นะสกอร์สูสีครับ9-10อย่างว่านะครับโปรตัวนี้มันใช้ไม่ได้แบบ ก่อเกิดความได้เปรียบอะไรสักเท่าไหร่นะครับแค่แบบเดินเดินทะลุอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ส่งผลมากอาจจะไม่ส่งผลมากครับผม ไม่ได้เกรียนจ๋า แต่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับมันอาจจะแบบ มีไอเดีย เด็ดๆที่สามารถสร้างความได้เปรียบได้ก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ป้อมล่างแตกไปแล้ว มาดันต่อ
ศัตรูหายไป
ก็อย่าลืมโอ้โหขอบคุณไปแล้วนะครับขอบคุณทุก คนสนับสนุนนะครับที่จะให้ ของขวัญวันเกิดเราที่จะไปซื้อคีย์บอร์ดตอนนี้ได้มา114 บาท <laughs> เดี๋ยวว่าแต่คีย์บอร์ดเลยได้ประมาณปุ่มหนึ่งได้ประมาณ5ปุ่ม5ปุ่ม <laughs> ไม่ได้ตัวคีย์บอร์ดได้ประมาณ5ปุ่มแล้วเฮ้ยทีเดียวสวย เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับตอนนี้ซื้อเขาเรียกว่าอะไรวะ keycap keycap ซื้อ keycap มาชุดหนึ่งเว้ยมันแบบ มันมีเนินเว้าจะทำให้เราเล่นเกม MOBA เก่งประมาณ 800% นะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะตอนนี้ผมก็โหดประมาณ 800% เพราะว่าเปลี่ยน keycap ทุย <laughs> อย่างไงครับขังมังกรไปตีด็อกเตอร์รูดมาครับไม่น่ามีปัญหาเรียบร้อย นะครับเสร็จฟาโล หรือว่ามันจะเมื่อกี้นึกออกแล้วจะพูดอะไรหรือว่ามันจะเป็นจุดๆวะมันก็เลือกเนินขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยมันเลือกเมื่อกี้มันเลือกขึ้นตรงนี้ใช่ไหมกับตรงเนี้ยเนินเนี่ย ใครเคยเล่นเกม SF1 มั่งนะครับมันจะบั๊กเป็นจุดใช่ไหมตอนเอามีดไปฟันเหลี่ยมเงี้ยฟันฟึบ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 แล้วเข้าไปในกำแพงบรุบ อันนี้อาจจะคล้ายกันนะครับมันอาจจะต้องเข้ามุมบางมุม <laughs> เฮ้ยเรียบร้อยโอ้ได้อยู่ครับโอ้โหแล้วตายเหมือนกันตอนนี้ยังไงครับมังกรอันติมาครับฟินสูงโอ้โหด็อกเตอร์แตกเอาละครับเหลือการเบสแรมเพจล็อกมาอันนะ cancel ล็อกก่อนนะครับผม วิเลวาร์ปมาเติม ตอนนี้ฟาโล kill ไป5นะครับผมแต่สกอร์รวมตามอยู่ตัวเดียว kill เยอะสุดเลยนะครับมันเล่นแบบไม่มีอะไรแต่ว่ามันได้สกอร์ kill เยอะสุดปะ เกมนี้ก็ประมาณ20กว่านาทีนะครับไม่นาน ป่ากลางต่อ ยังไงฟาโลอันนะอันหน้าโอ้โหเดินเลยวะเดินเดินเข้าใส่เลยครับโซแท็บไปจังหวะนี้ยังไงโอ้โหขังไม่ทันนะครับเสียชาร์จฟรีแล้วเฟดมาฮะ <coughs> ขังเฟดไปยังไง skill 1โอ้โหแล้วโซแท็บใส่เฟดเพื่อนไม่มาด็อกเตอร์ลูดมา เรียบร้อยฟาโลได้อีกแล้วเก็บไป6นะครับตอนนี้แล้วฟินซูมไม่รอดแต่ว่าทำดีทำดีทำดีเพื่อนได้หมดโอเคด็อกเตอร์ยังไงเหลือเฟดโอ้โหเฟดกด ulti ครับ เกี่ยว <laughs> ว้าวว้าวได้ได้ได้ ว้าวยังได้พาแรกได้คิวครับตอนนี้สกอร์สูสีมากนะครับ16เท่าเลยครับเป๊ะๆยังไงแรมเพจล็อกใส่อาบาดอน ล็อกมาครับผม พันแน่ cancel ก่อนนะฮะพาแรกได้ rune แยกล่างครับผมยังไงตีตีอุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่ตีแล้วปาดพาแรกไม่เอาต่อนะฮะ ตอนนี้ฟาโรห์ของเรามาแล้ว โอวิสเลแตก
Where's the eggnog?
ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับนี้โหมดอะไรเนี่ยโหมด CM นะครับผม
Someone fix those damn lights!
มา ซื้อถุงอะ skill 3ไปโอเค แต่ไงเดินทะลุไหมเฮ้ยทะลุได้ว่ะโอ้โหมันทะลุได้ทุกจุดเลยว่ะแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ skill หรือว่า item ใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่ได้ใช้อะไรเลยนี่ครับผม
Facing the sum of all your fears.
<coughs> เรื่องนี้ต้องมีเงี่ยนงำโอ้โหเรียบร้อย มันไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ เอ้ยฟิน โอ้โหบินลอยได้ด้วยครับโอ้โห <laughs> เมื่อกี้เกือบตายก่อน พาแรกยังไงสแม็กดาวไปแล้วทีเดียวสแม็กดาวว้าวว้าวครับ skill มาไม่โดนสแม็กดาวเขินแล้วมึง <laughs> สแม็กดาวไม่ได้ kill ว้าย มาฮะแรมเพจล็อกมาเอ้าฟาโลขังเพื่อนไอ้ เหี้ย เหี้ยจริงไอ้สัตว์เอ้ยดีฟาโลไอ้แรมเพจไม่ล็อกมาจะตายห่ากันหมด <laughs> เกลียนจริงๆไอ้เวน จ้าเอ๋จะพาแหลกครับ skill 1ไปครับผมกระตุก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 นี่พาแหลกเฮ้ยจะไปไหนครับจะพาแหลกจะพุ่งหนีฮะแต่ว่าขังสวนนะครับยังไงใส่เดี่ยวกันอยู่แล้วตี โอ้โหแม่งเก็บพาแหลกได้เหี้ยเหลี่ยมกึ่นมันดีเหลี่ยมกึ่นมันดีอะไรไม่เห็นล็อกมาโอ้โหยุยตายครับผม กลิ่นมันดีกลิ่นมันดี สเต็ปมันได้ โอ้โหตายครับผมขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคฮะดูเกมต่อ พอดีคอแห้งครับเรียบร้อย ตอนนี้สกอร์21เท่านะครับ หลายคนบ่นเนาะโฆษณาเยอะจังเลยนะครับคือต้องบอกงี้ครับ โดยระบบอัตโนมัติของ YouTube <laughs> เนี่ย ดูคนส่วนมากคลิปส่วนมากเนี่ยมันจะประมาณ 10-15 นาทีในคลิปของคนทั่วๆไปที่ทำ YouTube นะแต่ว่าเกม HoN ของเราเนี่ยมันอย่างน้อย 20-30 นาที ถ้าเราสังเกตดูแถบสีเหลืองจริงๆนะของช่องอื่นๆนี้ผมไม่ได้อ้างอิงช่องไหนนะโฆษณาจะขึ้นทุกประมาณ3นาทีนะ คลิปหนึ่งขึ้นประมาณ3นาทีต่อ1ครั้งสมมติ10นาทีขอกั้นไว้3 3 6 9ประมาณนี้แต่ช่องเราเนี่ยคลิปมัน30นาที40นาที มันห่างกันประมาณ 5-10 นาทีนะ ต่อการโฆษณา1ครั้งนะครับ แต่คลิปมันนานไงมันเลยแบบดูขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าคลิปมันนานนั่นแหละจบ <laughs> ทางเลือกก็มีแค่ทนดูต่อไป <laughs> กับ YouTube Premium นะครับมีแค่2ทางนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับบางคนโอ้โหพี่ผมพรีเมียมพรีเมียมใครใช้พรีเมียมเนี่ยมาดูผมก็ได้ในส่วนของส่วนแบ่งพรีเมียม ก็แล้วแต่สะดวกนะ ส่วนใครจะใช้ ลูกเล่นตุกติกบล็อกเบิร์กโฆษณาอะไรนี้ผมก็ไม่ได้ห้ามนะแต่ ก็คือ เดี๋ยวโอ้โหเรียบร้อยแต่มันก็แบบว่ามันก็เทาๆอ่ะมันก็เทาๆมันก็แบบ เรียบร้อยโอเคครับเป็น genocide มันก็แบบจะพูดว่าไงวะ จะพูดยังไงดีวะมันก็แบบก็ผมก็ไม่ได้ห้ามนะแต่แบบมันก็ผิดจุดประสงค์อ่ะ
It's a little grinchy around here.
คือช่างแม่งไม่ขี้เกียจอธิบายแล้ว <laughs> จบไป จบไป คือจะพูดว่า พวกยูทูบเบอร์เนี่ยเขาก็อยู่ได้จากตรงนี้ ใช่อยู่ได้ตรงนี้ถ้าตรงนี้ไม่มีนะครับมันก็จะเหมือนแบบ Netflix ถ้าเราอยากมีสองในโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีมันจะมี2อย่างนะดูแล้วเสียตังค์กับดูแล้วฟรีแต่ต้องมีโฆษณาเพราะว่า ไม่งั้นจะเอาเงินที่ไหนมาเปิดเซิร์ฟเปิดอะไรเงี้ยไม่มีอะไรฟรีทุกอย่างเนี่ยเขาจะมีผลตอบแทนอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ Facebook เหมือนเขาให้เราใช้ฟรีแต่ว่ามันก็มีเขาก็เอาไว้ยิง ad ก็คือทุกแพลตฟอร์มแหละนะครับผม เรียบร้อยฮะมาเข้าสู่เกมต่อฮะ
Where's the eggnog?
นอกเรื่องพอสมควรโอ้ยเฟโคเด็กแล้วเดินมาเอ้ยนะ เกี่ยวไม่เกี่ยวอ้าวเกี่ยวโดนด้วยครับผม ยังไงฟาโลขังช่วยครับโอ้โหแต่ว่าด็อกเตอร์ไม่รอดโอ้ยตาย กันเบสเสียบโอเค ฟังไง ตีไปดูข้างบนนะครับ อามาดอนกับพาราแลกโดนอามาดอนปะ โอ้โหพี่ดอน หลังแข็ง อัปเดตสกอร์บ้างดีกว่าเนี่ยตอนนี้ฟาโร7ด็อกเตอร์7อามาดอน7นะครับ ฝั่งตรงข้ามครับพาแลก7แรมเพจ7ฟิน7เฮ้ยบังเอิญโลกกลมดูผมลิขิตไอ้เหี้ย7กันหมดเลยครับคิว7กัน6ตัวเลยนะ7ยับ 7ยับก็ยับ7ไงทะลึ่งอะไรอะนะช่องเราไม่มีทะลึ่งนะครับ ช่องเราเป็นช่อง เด็กช่องเด็ก <laughs> เด็กดูเยอะนะ ตอนนี้ครับออกมาเป็นTablet of Command นะครับหรือว่า สมุดผักนั่นแหละ ก็ไม่รู้มาสายไหนนะครับแต่ว่าสมุดผักฟาโรห์ออกได้เวลา ulti ขังเนี่ยเราก็กลัวตายแล้วก็โดดเราออกจากวงจากกรงของเรานะครับหรือว่าโดด ฟังยีขังเพื่อนติดด้วยอะไรเงี้ยผลักเพื่อนออกมาได้หรือว่าช่วยเหลือเพื่อนในสถานการณ์ต่างๆนะครับซึ่งสมุดผักเนี่ยมันก็ใช้ดีๆมันก็ work อยู่นะครับ ไปดูยังไงครับนึกว่ามันจะเอากาเฟนไงเลยแผ่นกล้องไว้ที่มันนะมันไม่บวกเราก็ไปดูตัวอื่นก่อนนะครับผม แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะจ้าเอกกาเฟนแล้วนะ นี่ฮะดูมันดีกว่าครับตอนนี้เราโฟกัสฟาโลขังไปครับเปิดดัตจังหวะนี้ตีเจอเฟดเกี่ยวสวนครับยังไงเฟดกดตัวดำโอ้โหเรียบร้อยเสร็จฟาโลครับผม เพื่อนเหมือนได้อยู่โหด็อกเตอร์สวยเหลือด็อกเตอร์ตัวเดียวครับเรียบร้อยฟินแตกเหมือนกันครับตอนนี้เหลือ1-1ครับเหลือมังกรกับฟาโลใส่เดียวแล้ว skill 3ไม่ โดนฟาโลว่ะ soul trap ไปแล้วครับ skill 1กระตุกไปยังไงโดดไปแล้ว นี่ โดดใช้อย่างนี้ก็ได้ครับโดดไปขังโดดเข้าครับได้หมดครับและฟาโนข้ามตายหมดอีกแล้ว แต่ว่าสกอร์ไม่ห่างกันเยอะนะสกอร์ห่างกัน3ตัว ปาว้าวกลับบ้าน นี่ใครขอดูเนี่ยขอดูทำไม ไม่ให้เอาไม่ให้ดู <laughs> ไม่ใช่ครับเป็นขอดูจาก replay นะไม่เกี่ยวกับผมนะผมก็ปฏิเสธไปยังเข้ามาดูได้เลย แผนกอะไร PK นะครับเฟสโคเด็กฟินคิว10ว่ะโอ้ตอนนี้ฟิน10ตาย7ว่ะด็อกเตอร์ก็10เหมือนกันนะครับผม เอามาเป็นเกาะสะท้อน มันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ยมันเดินทะลุแต่แบบ แต่มันเป็นฮีโร่ตีใกล้อ่ะถ้าเป็นตีไกลอาจจะเกรียนนะผมว่านะ เหมือนคล้ายๆแข้งอ่ะ ผมจะนึกแล้วว่าจะเปรียบเทียบกับตัวอะไรดีกับการที่มันทำได้เหมือนแข้ง <laughs> แค่เหมือนแข้งแค่เหมือน skill แข้ง นะครับที่บินทะลุทุกอย่างได้ มันก็ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะแข้งมันก็ทำอย่างนั้นได้ครับแล้วทำได้ดีกว่าด้วยนะครับ แข้งก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยใช่ไหม เรียบร้อย
ไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไปน้อง
<coughs> มันก็ทรงเหมือนแข็งอ่ะตอนแรกก็นึกอยู่ว่า skill มันคล้ายกับอะไรเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย โปรมันคล้ายกับอะไรคล้ายกับแข็ง
นี่บ้าหรือเปล่า
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โดดขังอ่ะสวยโอ้โหพาแลกปาดออกไปได้ครับผม ยังไงวิ่งตาม skill 1กระตุกอยู่ soul trap ไปครับจังหวะนี้ โอ้ skill 3ไปโอ้ยกันเบดยิงลาดไปครับผม
ขออีกสัก
แต่เมื่อกี้นี้อาจจะไม่ตายก็ได้นะครับ แต่ถือว่าฝีมือมันใช้ได้นะ มันไม่มี PK อะไรเงี้ยมันยังเล่นได้เลยไอ้เคฟาโลก็ไม่เอา PK นี่หว่า <laughs> ยังไงใส่เดียวกันอยู่ เสร็จด็อกเตอร์ครับมานาหมดพอดีออกไม่ได้ออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้วาร์ปกลับก่อน ปึ๊บ ถือว่าฝีมือมันใช้ได้นะเหลี่ยมเลิมมันพอเป็น ฟินซูมไปครับจุกๆอ๋อมันพิมพ์คุยกับเพื่อนมันบ่นอะไร เรียบร้อยครับป้อมกลางแตก นี่โดดอ้าวนะแล้วมึง <laughs> มันจะโดดขึ้นมาทำไมเนี่ยเมื่อเองทะลุทุกอย่างได้อะ มันอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะ หรือว่ามันอาจจะเป็นบั๊กวะ ผมแบบ50-50นะผมว่านะ ไม่รู้ว่าบั๊กหรือโปร เนี่ยอันนี้มันคือเดินแล้วเนี่ย
Someone fix those damn lights.
อาจจะกดคีย์ลัดอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ผมทรงว่าน่าจะคล้ายๆ SF1 อ่ะที่เราต้องไปฟันมุมอ่ะอันนี้มันเหมือนต้องฟันเนินอ่ะกดอะไรสักอย่างเพื่อคล้าย SF อ่ะเพื่อทำอะไรบางอย่างกันเนินแล้วก็เดินขึ้นไปอะไรเงี้ยSF เราก็ไม่ได้ฟันทีนึงใช่ไหมแล้วแบบมันจะติดอ่ะมันต้องฟันหลายทีฟันแล้วนั่งฟันแล้วหมอบอะไรเงี้ย เอาขังสวยครับผม กดสะท้อนนะครับจังหวะนี้สร้างโอกาสได้ดีและโดนตัวเองออกมาครับขับเหลือแต่มังกรไว้ยังไงด็อกเตอร์ทีเดียวสวย แรมเพจได้อยู่ครับโอ้โหเรียบร้อย โดนพาแรกล่อไปแล้วครับซื้อเกิดมาต่อเลยพาแรกยังไงโอ้โหเก็บด็อกเตอร์ไปได้เหลือมาดอนตัวเดียว ดอนมีบาเรดอลฮะพาแรก skill ไม่เข้าครับกลับไปหนึ่งส่วนแล้ว แล้วที่จะถอยนะครับ กันเบดเอาอะไรครับวินวอล์กจากเกาะ รีบซื้อเกิดเลยวะเฮ้ยอยากได้ดอนอยู่เหมือนกัน มีการติ๊กต้องการนะครับโอ้โหกันเบสเสียบก็จบแล้วนี่ skill 3ต่อไปก่อน กันเบสรออะไรวอล์กเสียบเลย วิเลออกอะไรออกนู่ ต่อไปผมจะพยายามอ่าน patch ให้ ได้ทุก patch นะ เราก็เพิ่งรู้ว่านูแม่งส่งให้เพื่อนได้อะไรอย่างงี้ เรียบร้อยวิสเลได้คิวครับผม ล็อกใส่พาแรกครับ แต่ว่าโอ้โหวิสเลโดนเฟดหลวงหลัง โซแทบไปแรมเพจล็อกมาอันติกดสะท้อนส่วนเหมือนกัน แล้วโดดออกมาฮะสะท้อนเจอสะท้อนนี่มีจุกซ้ายจุกขวาขังฮะแล้ววิ่งหนียังไงพาแรก skill 3สวน โอเคฮะเหลือเฟดได้ไหมกันเบส smackdown แล้วยิงเสร็จอามาดอน ฝั่งตรงข้ามเหลือพาแรกตัวเดียวครับผม มีการโหวตยอมแพ้นะครับ ด็อกเตอร์จัดไป18แต่ว่ามันคิว10นะมันก็ สร้างจังหวะดีขังดีเปิดดีนะมันก็ส่งผลกับเพื่อนร่วมเกมเยอะอยู่ครับถือว่าเล่นดีเล่นพอได้ แต่ <laughs> แต่เกียนดูดิมึงขังเพื่อนทำไม <laughs> แต่ไม่เกียนในห่า แล้วมึง <laughs> เดินทะลุกำแพงทำไม ไม่เห็นได้ทำอะไรขึ้นมาเลยอะ เดินไปปักวอร์ดให้ก็ดีอ่ะเดินไปปักวอร์ดหลังให้สร้างอะไรสักหน่อยดิ ขอไอ้ข้อได้เปรียบเองเนี่ยช่วยอะไรสักอย่างหนึ่ง
Will be punished.
ยังไงเดินลงหรือว่าผลักลง อันนี้ไม่รู้นะเอาขังเพื่อนอย่างเงี้ยไม่รู้นะว่ามันใช้ได้กับฟาโรห์ตัวเดียวหรือเปล่านะเพราะว่าเหมือนแบบ เริ่มเกมปุ๊บกดฟาโรห์ปั๊บเลยอะเดี๋ยวจบเกมเราไปดูประวัติมันดีกว่านะครับว่า สถิติมันเนี่ยเอ้ยมันเล่นตัวฟาโรห์บ่อยหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยหรือว่ามันได้ทุกตัวนะ ฟาโรห์อะไรเนี่ยพาไลใบอ๋อพาแลกใบนะครับ พาแลกออกใบเหรอ ไม่ skill มันก็ใบอยู่แล้วนะอ๋อจะออกกระทาใบด้วยนะครับ ยังไงฮะบอลตีบ้านอยู่ครับ skill 3ใบ เรียบร้อยครับกลางโอ้โห แลมเพจล็อกมาช่วยครับกันเบสเสียบพาแลกสวยฟาโลล็อกโอ้โหขังเนี่ย ขังดีชิบหายเลย <laughs> ผลักด็อกเตอร์เข้ามา ไอ้เลวโอ้ยกันแม่เกี่ยวไป3ครับผมวันนี้ มึงขังดีแล้ว <laughs> ผลักด็อกเตอร์เข้ามาในโดมไม่มาได้ขังฟาโลเทพว่ะวิลเลบอกเทพอ้าวแล้วคอนนะผม อ่ะก็จบเกมไปครับผมจะมาคิดมาเดี๋ยวเราไปดูประวัติมันให้ดูแล้วกันนะครับ ชื่ออะไรเนี่ยโลนA A A11 ล่ะ <coughs> MVP ก็กันเป็ดได้นะครับผม เดี๋ยวเปิดประวัติให้ดูแล้วกันนะครับชื่อไหนวะเนี่ย ชื่อมันอยู่ไหนวะ ชื่อนี้ครับไอดีใหม่ด้วยนะ อุ้ยฟาโลว่ะ มันอาจจะแบบว่าใช้ได้แต่ฟาโลหรือเปล่าครับเพราะว่ากดแต่ฟาโล ตัวเดียวครับมันเป็นไอดีใหม่นะเล่นแต่ฟาโลมีแพนด้าตาหนึ่งผมว่าเงื่อนไขนี้อาจจะใช้ได้แค่ฟาโลนะฮะอ่ะก็จบไปครับไปแล้วบ๊ายบาย